สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญอายุวัฒนมงคล 80 ปี พ่อท่านคล้อย วัดภูเขาทอง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง หรือเทพเจ้าแห่งความเมตตา ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ขลัง สายตักศิลา เขาอ้อ มีลูกศิษย์ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ มากมาย องค์นี้เป็นเหรียญอายุครบ 80 ปีของท่านนะครับ จะเขียนว่าพ.ศ. 2552 อายุ 80 ปี พ่อท่านคล้อย องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงหน้ากากทองนะครับ เป็นรูปหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับ ด้านหลังจะเขียนว่า วัดภูเขาทอง ตำบลมะกอกเหนือ อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง มีตอกโค้ดนะครับ ตอกเลขด้านหลัง และมียันหลวงพ่อนะครับโดยหลวงพ่อท่านคล้อย ท่านเป็นหลานของหลวงพ่อเอียด วัดดอนศาลา จึงได้รับการถ่ายทอด วิชาอาคม สายเขาอ้อ ตำรับหลวงพ่อทองเท่า จากหลวงพ่อเอียด หลวงพ่อท่านปานมาอย่างครบถ้วนและที่ท่านเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ คือการผูกหุ่นพยนต์ ตาปะขาว ท่านเรียกนามจากธาตุทั้งสี่ ทั้งดินน้ำลมไฟ จนเกิดอาการ 32 รวมถึงพิธีกรรมต่างๆสายเขาอ้อ หลวงพ่อท่านคล้อย ได้ศึกษามาอย่างเชี่ยวชาญ เช่น การกินว่าน แช่ว่าน พิธีกินเหนียว ตามตำราโบราณ ท่านเป็นอีกหนึ่งเกจินะครับ สายเขาอ้อโดยแท้ด้านหน้ากล่องนะครับ จะเขียนว่า อายุวัฒนมงคล 80 ปี แซยิด 80 หลวงพ่อคล้อย วัดภูเขาทอง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง 2552วันนี้ก็พามาชมเหรียญอายุครบ 80 ปี ของเกจิดัง สายตักศิลาเขาอ้อ จังหวัดพัทลุง หรือเทพเจ้าแห่งความเมตตา หลวงพ่อท่านคล้อย วัดภูเขาทอง เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ